ไปยื่นนะคะล้มล้างการปกครองกรณีที่ว่าไปไปกินข้าวไปกินมาม่าที่บ้านจันทร์ส่องหล้าอะไรนู่นนี่นั่นซึ่ง อัยการสูงสุดกับศาลรัฐธรรมนูญก็คนละส่วนกัน ถ้าอัยการสูงสุดเนี่ยนะคะมีความมีความเห็นว่าไม่รับเพราะว่าเห็นว่ามันไม่ได้ เข้าข่ายหรือจะอะไรเลย ทีนี้ถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับล่ะ ก็ว่ากันไปค่ะ แต่ดิฉันอยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่า ทักษิณเนี่ยมาถึงจุดจุดนี้ดิฉันก็เชื่อว่านะคะวันนี้เขาไม่ใส่เกียร์ถอยแล้ว แล้วสังเกตไม่ว่าใครจะบอกว่าไม่น่าไปพูดมากไม่น่าไปอะไรทักษิณยิ่งห้ามยิ่งพูดเพราะอะไร ก็ไม่รู้จะต้องนิ่งเงียบหุบปากไปทำไมมีปาก มาถึงเรื่องกรณีของคุณทักษิณเสร็จแล้วเนี่ยนะคะที่บอกว่าอัยการไม่รับใช่ไหมคะ เราก็จะไปดูกันช่วงวันที่ยี่สิบสองคืออย่างนี้ค่ะดิฉันบอกอย่างนี้ค่ะว่า ในส่วนของอัยการเนี่ยพอไม่รับเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะมันก็จะเป็นธงนะคะที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะทำยังไง ถ้ามีความคิด หรือว่าวินิจฉัยไปอีกทางหนึ่งเช่นคือรับเนี่ย ซึ่งดิฉันพูดไว้ในคลิปที่แล้วว่ารับเลยค่ะ ไม่รับอีกเรื่องนึงนะคะรับเลยค่ะ รับแล้วตัดสินออกมาเลยค่ะว่าไม่ผิด อันนี้ดีสุดค่ะ บอกเลยรับเลยค่ะไม่ได้กลัวจะไม่รับนะคะไม่ได้กลัวรับนะคะกลัวไม่รับ นะคะเพราะมาตรฐานในในในเรื่องของกฎหมายของไทยเราเนี่ยตั้งแต่มีการรัฐประหารตั้งแต่ปีสี่เก้ามันเพี้ยนไปหมด นะคะคนที่เรียนกฎหมายนะคะก็กลับกลายเป็นว่าใช้กฎหมายเนี่ยใช้ความรู้ในทางกฎหมายเนี่ยเอาตัวรอดหรือไม่ก็ทำให้ตัวเองได้ผลประโยชน์ ไม่ได้ใช้กฎหมายในการที่จะไปช่วยเหลือคนที่เขา มีคดีหรืออะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันบอกว่าถ้าสมมติในวันที่ยี่สิบสองมีการรับก็รับค่ะ รับแล้วก็พิจารณาออกมาในเมื่อหลักฐานไม่มีในเมื่อมันไม่เข้าข่ายนะคะในเมื่อมันอ่อนมันมันมันไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวหน่อมแนมไร้สาระขนาดนั้น ตัดสินออกมาว่าไม่ผิดก็คือจบค่ะ นะคะแล้วก็มีข่าวอีกวันนี้ขยี้กันใหญ่เลย สังเกตไหมคะว่าตั้งแต่เพื่อไทยขึ้นมาเนี่ยนะคะมันก็จะมีกรณีของการไปขุดเอาตั้งแต่เรื่องสนามกอล์ฟอันพายอะไรต่ออะไรที่จะมาเล่นงานอุ๊งอิ๊ง นะคะแล้วก็วันนี้นะคะมีข่าวดีก็คืออัยการสูงสุดไม่รับคำร้องคดีล้มล้างการปกครอง คดียุบพรรคเนี่ยนะคะร้องยุบพรรคเพื่อไทย นะคะทีนี้หลายคนก็มองว่าเอาถ้าอัยการเนี่ยนะคะเขาไม่เขาไม่รับแล้วยังไงอัยการไม่รับก็คือมันจะมีคนที่ จำได้ไหมคะว่ามีคนไปยื่นนะคะแล้วเรื่องมันเงียบไป เพราะว่ารอคำตอบจากอัยการสูงสุดนี่แหละค่ะเมื่อเขาไม่รับหมายความว่าคดีนี้มันไม่ได้มีข้อมูลหลักฐานอะไรพอที่จะเอาไปคือพูดง่ายๆว่าแม่งไร้สาระ ซึ่งดิฉันเคยพูดแล้วนะคะในคลิปเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ย ถ้าเกิดรับไปเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วคนที่รับจะรู้สึกยังไง ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ถามว่า อ่ะแล้วที่ศาลรัฐธรรมนูญล่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยนะคะศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ ยี่สิบสอง ก็คือ จะมีการออกมาพิจารณาแล้วก็ จะให้คำตอบนะคะว่าจะรับหรือไม่รับนั่นหมายความว่าในส่วนของอัยการสูงสุดนั้นไม่รับไปแล้ว นะคะแต่ว่าเขาก็ไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะโดย ธีรยุทธ์นะคะสุวรรณเกษรคนที่ไปยื่นยุบพรรคก้าวไกลนั่นแหละค่ะ ไปยื่นนะคะล้มล้างการปกครองกรณีที่ว่าไปไปกินข้าวไปกินมาม่าที่บ้านจันทร์ส่องหล้าอะไรนู่นนี่นั่นซึ่ง อัยการสูงสุดกับศาลรัฐธรรมนูญก็คนละส่วนกัน ถ้าอัยการสูงสุดเนี่ยนะคะมีความมีความเห็นว่าไม่รับเพราะว่าเห็นว่ามันไม่ได้ เข้าข่ายหรือจะอะไรเลย ทีนี้ถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับล่ะ ก็ว่ากันไปค่ะ แต่ดิฉันอยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่า ทักษิณเนี่ยมาถึงจุดจุดนี้ดิฉันก็เชื่อว่านะคะวันนี้เขาไม่ใส่เกียร์ถอยแล้ว แล้วสังเกตไม่ว่าใครจะบอกว่าไม่น่าไปพูดมากไม่น่าไปอะไรทักษิณยิ่งห้ามยิ่งพูดเพราะอะไร ก็ไม่รู้จะต้องนิ่งเงียบหุบปากไปทำไมมีปาก นะคะไอ้พวกที่บอกว่าทักษิณเนี่ยไปครอบงำไปหาเสียงที่อุดรไปพูดนู่นนี่นั่น เขาตั้งใจค่ะ ก็ตั้งใจจะปอกเปลือกพวกมึงอ่ะ เพราะฉะนั้นคำพูดของทักษิณแค่ไม่กี่คำ ที่พูดถึงเรื่องโครงสร้าง พูดเหมือนกับผู้ใหญ่เนี่ยนะพูดถึงเด็กนะที่แบบเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกมึงอ่ะสันดานมึงนะคะมึงกลับกลายเป็นว่าไปมองเขาว่ายังไงถึงได้แห่กันขึ้นเวทีนะตกหลุมพรางอันเบ้อเร่อแทนที่จะไปพูดว่าจะให้อะไรกับคนอุดรจะไปทำอะไรให้คนอุดรเสือกไปนั่งด่าแต่ทักษิณค่ะตั้งแต่หัวยันหางนะคะขึ้นเวทีไปสร้างเวทีขึ้นมามีพรรคการเมืองขึ้นมาถ้าไม่ได้พูดหรือด่าทักษิณมึงคงไม่มีอะไรพูดกันใช่ไหมคะ เออ เอ้ามาแล้วสุรเดชนาจำปานี่คืออาจารย์โชค่ะนะคะเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยถามหาทุกวัน นะคะอาจารย์โชเมื่อไหร่จะกลับมาทุกคนเขาคิดถึงกันแล้วนะคะ สุรเดชนาจำปาคือชื่อจริงของอาจารย์โชค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่ป้อง นะ เวทีที่อุดรเนี่ยฉันบอกว่าปอกเปลือกแม่งหมดเลยจับแม่งแก้ผ้าทุกตัวเลย นะคะไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงเรื่องรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมึงก็ตระบัดสัตย์ค่ะ นะส่วนในเรื่องของการที่ มีการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยดิฉันเคยพูดแล้วใช่ไหมคะว่า มึงจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้มึงก็โทษกู มึงไม่ได้เป็นนายกมึงก็โทษกู นะคะมึงไปเป็นฝ่ายค้านมึงก็โทษกู ทุกอย่างเนี่ยที่ประกอบกันมาเป็นพรรคการเมืองของมึงเนี่ยนะคะแล้วมึงได้รับอะไรต่ออะไรเนี่ยวันนี้มึงโทษกูหมด สุดท้ายเนี่ยนะคะมันต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าสนามเลือกตั้งในวันนี้ อย่าไปพูดถึงแค่ที่อุดรค่ะ เพราะว่าปลายปีนะเอาต้นต้นปีเนี่ยประมาณประมาณคือปีหกแปดเนี่ยจะเป็นปีที่จะมีการเลือกตั้งนายกอบจทั่วประเทศ วันนี้ทักษิณเขาขยับแล้วเห็นไหมฮะ ซึ่งดิฉันถามว่าพวกนี้แทนที่ เอ่อคือพูดง่ายๆว่าคุณกำลังสู้กับใครน่ะ คนอุดรเขาไม่ได้เลือกทักษิณทักษิณไม่ได้ลงสมัครเป็นอบจ ทักษิณไปช่วยอบจที่นั่นหาเสียง เห็นไหมคะ ทักษิณเนี่ยไปช่วยหาเสียงไปเป็นผู้ช่วยหาเสียง เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าแล้วออกมาฟาดทักษิณเนี่ยนะคะเพื่ออะไร ก็เพื่อให้คนอุดรดูแล้วดิฉันถามคำหนึ่งค่ะว่า คนอุดรเนี่ยยังจะเลือกคนคนนี้อีกเหรอในเมื่อคนคนนี้เป็นคนที่หักหลังประชาชนทิ้งประชาชนอ่ะดิฉันถามอย่างนี้ค่ะ สรุปเลยก็คือคนเสื้อแดงถูกทักษิณทิ้งหรือนะทักษิณ คือหรือพวกเสื้อแดงเนี่ยทิ้งทักษิณเอาตรงๆและตอนที่เขาถูกรัฐประหารเนี่ยนะคะในตอนนั้นเนี่ย เขาไม่ได้ทิ้งใครทั้งนั้นค่ะ แต่มาวันนี้นะคะมีคนพูดบอกว่าพี่น้องชาวอุดรจำจำไม่ได้เหรอ ว่าใครมันทรยศ พี่น้องคนอุดร เพราะฉะนั้นจะไปเลือกคนทรยศเรากลับมาอีกเหรอมึงจะบ้าหรือเปล่าทักษิณเขาไม่ได้ลง ทักษิณเขาไปช่วยเบอร์สองที่นั่นหาเสียง เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกไม่ต้องเลือกทักษิณค่ะเลือกคนนั้น นะคะทีนี้ถ้าสมมุตินะคะดิฉันบอกว่า จะบอกว่าทักษิณหักหลังประชาชนตอนที่ทักษิณเนี่ยนะคะไม่ได้อยู่ประเทศไทยเขาถูกรัฐประหารถูกต้องไหม หลังจากนั้นถึงจะมีการชุมนุมเพราะฉะนั้นดิฉันถามว่าตกลงใครทิ้งใคร คนที่ไม่ได้ฉีกทิ้งเหมือนดิฉันหรือใครๆเนี่ยก็ไม่ต้องเดือดร้อนสวัสดีค่ะน้องอุไรสบายดีค่ะ นะเช่นกันนะคะ เดี๋ยวกลับมาเมืองไทยเดี๋ยวพาไปกินข้าว <laughs> นะ อันนี้คือสิ่งที่ดิฉันอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่า คนที่พูดถึงนะคะกรณีของการไปช่วยหาเสียงที่อุดรเนี่ยนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยคุณต้องรู้อยู่อย่างหนึ่งนะคะว่า ถ้าจะขึ้นมาด่าหรือขึ้นเวทีเพื่อที่จะด่าทักษิณเนี่ย นะคะคุณต้องเข้าใจว่าทักษิณเขาไปช่วยหาเสียง ทีนี้ดิฉันบอกว่าทักษิณไม่ได้อยู่ดีๆเขาก็พูดออกมาเองนักข่าวไปสัมภาษณ์แล้วถาม นะคะคุณทักษิณเขาก็พูดแล้วทำไมเขาถึงพูดไม่ได้ทำไมเขาถึงแตะต้องคุณไม่ได้ในเมื่อตอนหาเสียงหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะคุณไปหาเสียงที่ไหนเนี่ยคุณไม่เคยไปบอกประชาชนที่นั่นเลยนะดิฉันยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นที่ ระยองที่พิษณุโลก ที่ราชบุรี นะคุณไม่เคยไปบอกเลยว่าคุณเป็นพรรคการเมืองที่จะมาทำอะไรนะก็คือคือคือขึ้นเวทีมาก็คือด่าเพื่อไทยอย่างเดียว เพราะฉะนั้นที่ฉันถามว่าพอเพื่อไทยเขาตอบโต้ก็ไปหาว่าเขาอะอย่างนั้นอย่างนี้เอาต่างคนต่างมีปากนะจ๊ะเพราะฉะนั้นนะถ้ามึงด่าเขาเขาก็ต้องโต้มึง นะแล้วก็เรื่องน้ำประปากินได้วันนี้ดิฉันขอพูดหน่อยค่ะ ประเทศไทยเนี่ยนะคะถ้าน้ำประปาจะกินได้เนี่ยนะยังต้องอีกนานค่ะ โอเคมึงออกมาจากโรงกลั่นเนี่ยมึงสะอาดวัดยังไงก็สะอาด แต่น้ำประปากว่าจะเดินทางมานะคะถึงที่บ้านของแต่ละคนต้องผ่านท่อมึงเคยล้างท่อไหมคะ ถ้าจะกินถ้าน้ำประปากินได้เนี่ยนะรบกวนพรรคมึงทั้งพรรคเนี่ยนะช่วยโพสให้กูเห็นหน่อยว่าพวกมึงอะกินน้ำประปา มึงอย่าไปเชื่อบังคับเคี่ยวเข็ญให้ชาวบ้านเขากินสิมันเรื่องของเขามันสิทธิของเขาจะกินหรือไม่ นะคะดิฉันบอกว่าแม้น้ำประปากินได้เนี่ยสมัยก่อนที่เราไม่ได้กินน้ำหรือซื้อน้ำขวดเนี่ยเราก็ใช้วิธีต้มน้ำกินค่ะเพื่อฆ่าเชื้อโรคไม่มีใครรินน้ำออกจากก๊อกแล้วมากินเรายังไม่ใช่เมืองนอก